โอ้โห พี่ Nadech ร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนะคะ ป้อนคนละคำ ไปยืนเข้าคิวรอเลยนะ เดี๋ยวพี่ Nadech จะป้อนไอติมให้ เอาแม่แม่นิดก่อนแม่นิดมา พี่ Nadech ป้อนน้องวีลแชร์นะคะ เราเราช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ เราก็ทำของเราเองอันนี้น้อง เออ พี่ Nadech ให้กำลังใจน้องๆหลวงพ่อคูณหนึ่งนะคะ อ๋อ แม่นิดมือง่อยแล้ว สาธุ อ่ะใครอยากเป็นดาราติดต่อพี่เอได้เลยนะ พี่เอนั่งรอที่โซฟา เอารูปมาให้นะ พี่เอจะปั้นให้ แต่ก่อนจะก่อนจะเข้าไปหาพี่เอก็ดูแลพี่เอให้ดีซะก่อนนะ ว่าสมควรจะเข้าไปหาพี่เอไหม ใครจะแข่งกับตุ๊กกี้ไปหาพี่เอนะคะ ใครอยากเป็นตุ๊กแกก็ไปหาพี่เอ